ສະບາຍດີທຸກຄົນ มื้อนี้ข้อยก็สิพาทุกคนมาเก็บหมากเผ็ดเนาะ พ่อค้าเพิ่นโทรมาตั้งแต่ สองสาม มื้อพู้นแหละ ข้อยบ่มีเวลามาเก็บเนาะ สองสาม มื้อก่อนบ่ค่อยสบายก็เลยบ่ได้มาเก็บให้พ่อค้าเนาะ หมากมันก็คือแบบว่าอยากหักแล้วแต่ละต้นหั้นนะ พอดีฝนตกเมื่อวานนี้อีก แต่ว่าดีที่ข้อยเอาเชือกเล็งแล้วเนาะ แต่ละต้นก็คือโอเคดียังบ่ทันหักเนาะ หมากต้นใดก็คือจุกๆเลยทุกคน เป็นตาออนซอนหมากดกจั่งซี้หั้นนะ แต่ว่าเก็บไปเก็บมาก็ขี้คร้านอยู่เด้ทุกคน มามาเก็บหมากเผ็ดนำกันทุกคน ชุดนี้ข้อยก็สิมาเก็บหมากเผ็ดดิบคือเก่าเนาะ หมากเผ็ดสุกก็เพื่อมันสิสุกก็ใช้เวลาอีกเป็นหลายมื้อเลย ก็เลยเก็บหมากดิบดีกว่าเนาะ อีกอย่างราคามันก็สิดีกว่าหมากสุกเนาะ ตามที่ข้อยว่าคือคลิปก่อนหั้นแหละทุกคน หมากสุกก็ยังหมากอยู่ต้นละประมาณ สองสาม หน่วยเนาะ หมากบ่ทันหลาย ตัวหน่วยสุกหั้นนะ มาเก็บมื้อนี้ก็มีแต่หมากแบบแก่ๆเลยทุกคน มันจึงได้น้ำหนักเนาะ ถ้าเรามาเก็บหน่วยอันสุกไปแล้วก็เอาไปตากแดดก็ได้ราคาดีอยู่เด้ทุกคน แบบว่าเราอ่าเก็บหน่วยสุกไปแล้วไปตากแดดแห้งแล้วไปขายหมากเผ็ดแห้งจั่งซี้นะ จะราคาดีกว่า แต่ว่ามันต้องแบบมีหลายขั้นตอนก็ขี้คร้านเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยเก็บหมากดิบเอา ปีที่แล้วข้อยเก็บหมากเผ็ดอันขี้หนูเนาะ เอาไปตากแดดเฮ็ดแห้งเอาไว้กินก็หลายเติบอยู่ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันหมดอยู่ทุกคน หมากเผ็ดอันอ่าขี้นกหั้นนะ ขี้หนู หมากเผ็ดขี้นกว่าซั่น หมากเผ็ดขี้หนูเด้อ มื้อนี้ก็บ่มีขาตั้งกล้องนะ ก็สิลายๆตาแหน่ทุกคน มีแต่เอาอันมือจับเอาแล้วก็เวอร์วาเวอร์วาไปจั่งซี้แหละซุเจ้า เพราะว่าขาตั้งกล้องข้อยลืมตั้งแต่ไปเขาค้อเนาะ ไปเที่ยวมื้อนั้นก็ไปถิ้มขาตั้งกล้องไว้ที่พักเนาะ แล้วก็ให้เขาเจ้าส่งมา ตอนนี้ก็กำลังส่งมาเนาะ ถ้ามีอันขาตั้งกล้องก็สิถ่ายดีๆกว่านี้แหน่จักหน่อยเนาะ อันนี้อันเอามือจับแหน่แล้วก็ปิดหมากเผ็ดไปนำ มันก็สิเว่อๆวาๆเนาะ มันก็สิลายๆตาแหน่จักหน่อยเนาะ อดเอาเด้อทุกคน ผู้ใดอันอยากเบิ่งแบบซี้หั้นนะ มื้อนี้ก็ยังซึมลืมซ้ำลำอยู่เนาะ เพราะว่ายังเวียนหัวอยู่ ยังอันบ่ทันดีแบบจากสบายเทื่อ สองสาม มื้อก่อนคือโงหัวบ่ขึ้นแล้วบ่ได้เฮ็ดเวียกหลายมื้อเติบเนาะทุกคน มื้อนี้ก็คือไคๆแหน่จักหน่อยเนาะ ตื่นมาเก็บหมากเผ็ดไปให้อันพ่อค้าเพิ่น เพราะว่าเพิ่นสั่งหลายมื้อแล้ว ท้าวสุรทิศเพิ่นก็เฮ็ดเวียกหลายอย่างเนาะ บ่ได้มาเก็บอันหมากเผ็ดเนาะ อันหน้าที่เก็บหมากเผ็ดแต่ละเทื่อมีแต่ข้อยเนาะ แต่ว่าหน้าที่ดูแลอันฉีดยาหรือว่าอันฆ่าแมงไม้หรือว่าฆ่าหญ้าอิหยังจั่งซี้ก็คือท้าวสุรทิศเพิ่นดูแลจัดการเองเบิดเลยทุกคน ตอนนี้ก็เก็บไปเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน เก็บได้ครึ่งหนึ่งครึ่งแถวหนึ่งตอนนี้นะ เพราะว่าแดดร้อนร้อนตอนนี้ ก็เลยเอามาไว้เอาไว้เก็บอีกครั้งต่อไปเนาะทุกคน ก็สิได้ขายไปหลายๆงวดเลย เก็บมื้อนี้ก็ได้จะประมาณนี้เลยทุกคน ขี้คร้านเนาะ เพราะว่าตื่นสวยแล้วมื้อมื้อมื้อนี้หั้นนะ ตื่นประมาณอันเจ็ดโมงจะเข้าแปดโมงละ บ่ทันมากินข้าวเช้าเนาะ มื้อนี้ก็ได้ขายหลายอย่าง มีมะนาว มีมะเขือเนาะ มะเผ็ดก็ได้แต่สี่โลเนาะ สุดก่อนได้หกโล อ่ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละ ไปก่อนเด้อทุกคน เจอกันคลิปใหม่ บ๊ายบาย